สวัสดีครับผมช่างยูครับ หลายคนสงสัยครับว่าท่อที่ตั้งโชว์อยู่นี่เรียกว่าท่ออะไรวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ ท่อที่เห็นอยู่นะครับเรียกว่าท่อ HDPE ครับเป็นท่อพลาสติก สีดำนะครับผิวเรียบมันนะครับมีความแข็งแรงทนทานครับสำหรับตัวท่อนะครับจะมีทั้งแบบท่อนและแบบม้วนครับ การใช้งานนะครับจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับเดี๋ยวไปดูกันดังนี้ครับ แบบที่1นะครับจะเป็นท่อ HDPE ผิวนะครับ คาดสีน้ำเงินครับตัวท่อตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับนะครับเป็นท่อน้ำประปาท่อน้ำดื่มนะครับใช้สำหรับงานเกษตรหรืองานท่อส่งน้ำครับตัวท่อตัวนี้จะมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 20 มิลลิเมตรถึง 630 มิลลิเมตรครับมีทั้งแบบท่อนและแบบม้วนครับ แบบที่2ครับเป็นท่อ HDPE นะครับ ผิวคาดสีส้มครับ ตัวท่อนี้นะครับเหมาะสำหรับงานร้อยสายไฟหรือเรียกว่าเป็นท่อร้อยสายไฟสายเคเบิลนะครับ สำหรับท่อ HDPE คาดสีส้มครับจะมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 25 มิลถึง 160 มิลครับ เห็นไหมครับสังเกตไม่ยากเลย ก่อนเลือกใช้อย่าลืมดูที่สีท่อนะครับ